เอาไปใส่ตู้ไว้ก่อนนะ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวถ่ายนะ มันบ่ทันได้ตั้งแล้ว ใส่ตู้ไว้เถอะ
มันเน่าแล้วบ่แห้ง
ยัง
บ่มีเม็ดเลยบ่
ไม่ มีสองเม็ด
ฮะ
มีสองเม็ด
มีสองเม็ด โอ้ บ่มีเม็ดเนาะ
มะละกอบ้านลุงพลมีสองเม็ด ว่าจะมาเอาไปทำแนวหน่อย ไม่มีเลย
อะไร
มีสองเม็ด
อะไรแนวอะ
เอาไปทำแนวไง ไปทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไง นี่ไง สองเม็ด เม็ดน้อยน้อย ทำเม็ดทำแนว
หวานอยู่บ่
จะไปรู้แล้วหวานบ่หวาน ทันได้ซิมอยู่ เออ ถามหา
ก็มาลองซีมดูนะ
มะละกอ มาจากบ้านลุงพลด้วยนี่ เห็นอยู่หลังครัว ยกไปยกมาอยู่ โยนไปโยนมาอยู่ ช้ำหมดเลยเนี่ย แต่ก็เป็นแต่หวานหวานเนี่ย โยนไปโยนมาช้ำหมด เขาจะมากินแท้ๆแล้วดูดิ แต่ก็กินได้เนื้อเยอะ เม็ดมีอยู่2 เม็ด แมว
เอามาซีมึงดูหวานบ่
อยากซิมบ่
อืม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปาดตัวนี้ก่อน ตัวนี้รู้สึกว่าจะช้ำเยอะ ช้ำมันตกต้นไม้ ตกต้นไม้ลงมาจากที่สูงมาที่ต่ำ ช้ำใน เจ็บนี้อีกนาน <laughs> ที่เจ็บมันไม่ใช่อะไรนะตกต้นไม้ เปรียบเหมือนมะละกอสุกที่เอามาจากบ้านลุงพลกับป้าแตนเนี่ยโยนไปโยนมาช้ำหมดเลยเนี่ย ป้าบางออนมาฝานแล้วเนี่ยมาปาดแล้วเนี่ย จะมากินกับลุงแล้วเนี่ย ชึบ ชึบ เนื้อสีน่ากินมากนะเนี่ย สีออกส้มส้ม ส้มหน่อยๆ
ชิมมึงด้วยนะ
เจ้าจะชิมเหรอ
กิน
เจ้าอยากชิมไหม
กิน
ฮะ
กิน
เอาชิมดู หวานไหม หวานไหม
หวาน
หวาน
อืม
มะละกอเยอะมากเลยบ้านลุงพลเมื่อกี้เนี่ยป้าออนได้มาลูกเดียว เก็บมาจากบ้านลุงพลเนี่ยมะละกอลูกเนี่ย ว่าจะไปเก็บเอาสักกระสอบอยู่ ฝนก็มาตกทีนี้โอ้ย เทวดาลงโทษเลย ฝนตกปล่อยๆน้ำท่วมเลย ถ้าเอามาตั้งแต่วันแรกมาปาดก็คงมาฝานก็คงจะ นั่นอยู่จะไม่ช้ำเยอะขนาดนี้ แต่ก็ยังกินได้แต่ก็ยังกินได้เด้อค่ะเด้อมักฮุงสุกเนี่ย โอ้ยเป็นตาแซ่บเป็นตาหวานหวานหวาน หน้าหวานคือจังอันป้าแตนเนี่ยล่ะค่ะ เวลาป้าแตนยิ้มเนี่ยโอ้ยหวานหลายหน้าเพิ่น คนผู้นี้ให้คนบ่เป็นเด้อ คันสังเกตโลดด่าลุงพลเนี่ยโอ้ยยิ้มนำหัวนำ ที่ในได้เพิ่นด่า เพิ่นก็เลยเฮ็ดให้ลุงพลอารมณ์ดีขึ้นมาทันทีเลย คือจังสีบักฮุงสุกนี่ล่ะ สีเป็นตาแซ่บตาแซ่บ อึ๊บนะ ปาด ตำคักตำแน่ แต่กันเนื้อมันบ่เลย แน่นปึกเลย เนียนรวยรวยแท้น้อ โอ้ย ปาดออกจนเบิดเลยเนื้อมัน เนื้อแข็งปึกเลยเด้อ บ่ได้เละเด้อเนื้อบักฮุงนี่ ข้างนอกหันซ้ำอยู่ แต่ข้างในเนื้อดีดี แข็งปึกเลย แข็งแกร่งเหมือนลุงพลกับป้าแตน มะละกอบ้านเขา โอ้ กระเด็นกระดอนเลย เนี่ย สุกแล้ว เสร็จแล้ว บักหุ่งสุก เอามาแต่บ้านลุงพลป้าแตน โอ้ย ซิมดูเขา แซ่บหวานหวาน แซ่บแต่ได้ใส่ยายพ่นเอ้ย บักหุ่งสุกบ้านเจ้าเนี่ย ป้าแตนเอ้ย แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ ชั่วสิมาฮอดป้าอรนี่ก็ซ้ำแล้วซ้ำอีก มาเด้อ กินบักหุ่งสุกเด้อ หวานหลาย กินบ่ กินบ่เนี่ย
มา
โอ้ยหวานคักแหมใส่ตู้เย็นแห้งคักเลยเนี่ย เนียบเลย
อ๋อ
หวานหวานหวานแซ่บ ม่วงมันก็ได้ ม่วงมาแต่ เงื่อนน้องชาย เงื่อนลุงพลป้าแตน ปาดใส่ตู้ไว้ถ้ากินนี่ ป้าไว้ก็สิเน่าอีก ใช้คนปาดกินกับข้าวเด้อหมกม่วงนี่ เหลืออยู่3หน่วยป้าออนก็เลยเอามาเลย ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใดฝากมาให้อันลุงพลป้าแตนก็ได้บักม่วงนี่แซ่บหลาย ป้าออนเห็นลุงพลฝานกินมื้อนั้นโอ้ย กินกับข้าวแหม ป้าออนก็เลยซิมน้ำน่องโอ้ยแซ่บหลายว่าซั่น ถ้ามันเหลือเอ้ยจะเอาลงไปกินกรุงเทพด้วยว่าซั่นว่าเอารถเจ้เพิ่นว่า น้องชาย เอ้ยก็เอาแล้ว มะม่วงแซ่บกระดอ
มาซีมึงดูมันหวานอีหลีก็ได้ แต่มันแซ่บเลย
โอ้ยหวานคือจังคนนี่ล่ะคนฝานนี่ล่ะค่ะมึงดู
มันคนปอก
ค่ะคนฝานคนปอกนี่ล่ะค่ะ มันยังกับหวาน ผู้เจ้าของผู้ให้มาเนี่ยก็ส่งสิหวานคือป้าออนลุงพลนี่ล่ะนี่ล่ะเห็นบ่นี่นะโอ้ย แซ่บหลายขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเอามะม่วงมาให้น้องชายหลานะ น้องชายชัยพลน่ะป้าออนก็เลยพ่อยได้กินน้ำ เอาไว้แต่แหนนะนี่
เอามาแม่มากิน
เออ โอ้ นี่ค่ะ ฝานไปก่อนอัน คันป้าบ่ป้าออนบ่ฝานก็บ่มีผู้ใดฝานดอกค่ะ ผู้อยู่ห้องนำกันนี่ก็ลุงก็มีตั้งแต่นอน ก็บ่ว่าเพิ่นดอกเพิ่นก็เมื่อย
เอา
เป็นจั่งใดหวานบ่
หวาน
โอ
แซ่บ้
ย ลุงพลป้าแตนเบิ่งอยู่บ่ตอนนี้ เปิดเบิ่งช่องอัน ป้าออนแน่เด้อป้าแตนเอ้ยเบิ่งดูนี่นะกำลังฝานหมักม่วงอยู่นี่ หมักม่วงเอามาแต่เฮือนเจ้าหั่นล่ะ FC เจ้าหั่น ฝากมาให้เจ้า ป้าออนแล้วว่าโอ้ยแซ่บหลายว่าซั่นว่ามื้อนั้นลุงพลฝานกินกับข้าว คันแม่นมันยังอยู่อันยายสิเอาไปกินกรุงเทพแม่เด้อว่าซั่นว่า ขอนำน้องชายน้องชายแล้วเอาไปโลดว่าซั่น เหลืออยู่3หน่วยป้าออนก็เลยเอามาเลย
สุกมาเลยบ่นะ
ก็เป็นแบบสุกหั่นล่ะ
อ๋อ
สุกกับแมนบ่สุกกับแมนเพราะว่ามันอยู่ในถุงเนาะ มันก็สิ อบแน่แหละมันก็สิเป็นสุกๆเฮิมๆสุกๆแน่หั่นแหละ เป็นบักม่วงแก่แล้ว ก็ทำนองที่สุกหั่นล่ะ หวาน มื้อนั้นน้องฝานกินกับข้าวน้องชายอย่าพ่นฝานกินกับข้าวอยู่ เย่ก็เลยโอ้ยมาเป็นตาแซ่บแท้ล่ะว่าซั่นว่ามาซีมนำแนวว่าซั่น ซีมนำน้องโอ้ยแซ่บอีหลี หากินยากเด้บักม่วงพันธุ์นี่ ขอบคุณหลายๆเด้อเจ้าของบักม่วง มื้อนี้วันหยุดป้าอร มื้อนี้วันอาทิตย์ป้าอรก็เลยอยู่ห้อง มีเวลาเฮ็ดกับข้าวแหน่ เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ โอ้ย ยังเยอะแยะงานบ้าน แต่ไปกกอกมาเนี่ยยังบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังอยู่ ยังเมื่อยอยู่ มาฮอดก็ไปเฮ็ดงาน มาฮอดพี้ตี 4 ลงมาจากกกอกวันที่ 29 มาฮอดพี้ 30 6 โมงเช้าป้าอรก็ไปเฮ็ดงาน ยังเมื่อย บ่ทันได้เซาเมื่อยอยู่นี่ มื้อนี้ก็วันอาทิตย์วันหยุดพอดี เลยเปลี่ยนกะพอดี อ้าว แล้วละบัดนี้ กินลงไปบัดนี้ กินจนขี้แตกขี้แตนเลยบัดนี้ อ้าว อย่าลืมเด้อ กดติดตามช่องป้าอร พี่สาวลุงพลแหน่เด้อค่ะเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ